ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้พวกเราโหเหมือนว่าแมตช์วันนี้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆแมตช์มินิเกมหรรษาเลยเป็นมินิเกมนะครับผมมีเกมแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะบาละไทยเลยล่ะอ๋อบาละไทยเลยโอเคจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับจุกรูยูฮู มาแล้วพวกเราเต็มพร้อม แมตช์นี้นี่คือแมตช์อะไรพวกเราโอ้โห แมตช์แรกนี่ก็ น่าเล่นเลยล่ะพวกเราเกมนี้อ๋อมีตึกด้วย ตึกวัวเทศเฉย เฮ้ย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 ตรงนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นพวกเราเฮ้ยมันเป็นแมวออกมาเฮ้ย หรือมันจะเป็นแมวปีศาจพวกเราเหมือนตามรูปเลยฮัลโหลยังไงฮัลโหล แมวปีศาจแน่เลยว้าว เหมือนแมวไอ้อ้วนเลยเฮ้ยมันยิงเลเซอร์ด้วยพวกเราเร็วหลบหลบแล้วพวกเราเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วล่ะอาจจะเกยหลบแล้วโอ้โหน่ากลัวนะพวกเราโอ้ยอ๋อมันอาละวาดใหญ่เลยโอ้โหใครโดนเลเซอร์ไปที่ตายล่ะพวกเราเฮ้ย โอ้ยเกือบโดนฮัลโหลหลบแล้วแหละหลบแล้วแหละเอ้ยเอาละเอาติดแล้วเนี่ยแล้วอ้วนแล้วแล้วอาจจะเกยหลบตรงนี้ก่อนละ หลบแล้วแหละอ้วนรอแล้วล่ะอาจจะเกย อ่าฮะโอ้โห ขนล้มตายไปเรื่อยๆนะพวกเราโอ้โห อ่าฮะมินิเกมอะไรเนี่ยฮะมันสนุกจริงแท้ฮัลโหล อ่าฮะยังไงเนี่ยโอ้โหดูดิอ่าฮะเจอข้าคือแมวปีศาจอาละวาดฮ่าฮ่า อาจจะเกย ฮ่าฮ่าโอ้โหมีพ่นขี้ปากด้วยฮัลโหล อ่าฮะพ่นขี้ปากก็มาโอ้โหมันพ่นน้ำลายหรืออะไรเนี่ยแน่นอน น้ำลายหรือแมลงวะพวกเราเฮ้ยแมลงมันกินฉันเลยนะเนี่ย โอ้โหมันไอแปรงฟันด้วยเนี่ยพวกเราโอ้โหแมลงเต็มตัวฉันเลยฮัลโหลเฮ้ยแบคทีเรียทั้งนั้นฮัลโหลเฮ้ยสาวน้อยคนนี้ไฟไหม้เฉย อ๋อสาวน้อยคนนี้ยังรอดนะให้หลบตรงนี้แหละปลอดภัยพวกเราอยู่ตรงนี้ดูมันไว้อ๋อดูตามันเด็กอ๋อ เฮ้ยมันปล่อยแมลงมาแล้วแมลงอีกแล้วพวกเราอ๋อ อ๋อทั้งโดนแมลงอ๋อ ทั้งโดนพลังเลเซอร์โอ้โหอย่างแรงโอ้โหโคตรมันเลยพวกเราโอ้โห น่าตื่นเต้นมาก ต่อไปจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยพวกเราเท่จริงเลย มาแล้วพวกเราเกมนี้เขาให้ทำอะไรเอ่ยฮัลโหล ยังไงเกมนี้คือเอาละเอาละเอาละ เกมนี้นี่คืออะไรอ๋อมาสุ่มเกมไปเรื่อยเลยพวกเราโอ้ยดีจังเลยอ้วนชอบเลยแบบนี้โอ้โหงานถนัดเลย ให้ขอไปตุ๊ดเข้าห้องน้ำผู้หญิงหน่อยแล้วกันนะ อ่าฮะนี่มันห้องน้ำผู้หญิงอ้วนอ้าวฉันเป็นตุ๊ด พูดเล่น ยังไงต่อพวกเรามันให้ทำอะไร มันต้องให้ทำอะไรสักอย่างนะพวกเราเฮ้ยมันมีให้ทำอะไรแน่เลยเอาละเอาละให้มีมีดด้วยอาจจะเกยมันมีมีดมันให้ปาโป่งหรือเปล่าพวกเราหรือยังไงเนี่ย อะชึงหรือยังไงใช่ป่าวะหรือมั่ววะอ้วนมั่วหรือเปล่าเนี่ยหรือให้ฆ่าคนหรือยังไง หรือยังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันให้ฆ่าคนหรืออะไรวะ ปาโป่งหรือฆ่าคนหรือยังไง อะชึงอะชึงอะชึง มันก็ไม่ได้ฆ่าคนนะมันให้ปาโป่งแน่เลยพวกเราหรือยังไงเนี่ยฮัลโหลจบแล้วฮัลโหลอะไรเนี่ยยังไม่ทันรู้เรื่องเลยฮัลโหลยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยจบแล้วอะไรเนี่ยงงมากฮัลโหลมันได้ปาโป่งหรือเปล่าเนี่ยงงไปหมดละคนโคตรเยอะคนอย่างเยอะห้องละ100 คนฮัลโหล คนโคตรเยอะเลย <laughs> มันเลยล่ะทีนี้ <laughs> มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมนะครับผมแมตช์นี้นะครับผมเหมือนว่าจะเป็น murder นะครับผมพวกเราเป็น innocent ทำไมเนี่ยฮัลโหล ฉันอยากเป็น murder ฮัลโหล จบเลย ไม่ <laughs> เป็นไรพวกเราเราต้องเอาตัวรอดนะครับผมไป เอาตัวรอดฉันต้องเอาตัวรอดใช่ไหมแน่นอนเลยฮะ <laughs> ไป ยังไงมันอยู่ไหนฮัลโหลมาเนี่ยจริงๆอ่ะฮัลโหล จริงๆมาเฮ้ยมันตายตรงนี้หรืออะไรมันตายหรือเปล่าหรือน้องนอนเฉยๆน้องนอนใช่ไหมโอเค อ๋อละอ๋อละใครจะเป็นฆาตกร ฆาตกรเฉยฆาตกรนี่มันตายหรืออะไรเนี่ยฮะ มันตายหรืออะไรหรือนอนเฉย เอาละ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 อ่ะฮะใครเป็นฆาตกรบอกมา อ่ะฮะยังไงหวัดดีจ้าโอนมาแล้วครับ ระวังให้ดีนะ ใคร ดูซิ ดูซิดูซิดูซิ เอาละเอาละรอดแล้วล่ะอะไรเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นอีกแล้วฮัลโหลจบละ จบเลยแหละจบแล้วจริงๆจบเลย ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย มาแล้วพวกเราเกมนี้คืออะไรอ่ะฮะเหมือนเดิมเลยโอเคนั่นแหละไอ้โอเคโอ้โหอะไรเนี่ย innocent อีกแล้วฮัลโหลอ่ะฮะฉันไม่อยากเป็น innocent เลยพวกเราไม่เป็นไรอ๋อแต่ด่านมันดูดีนะพวกเราหลบอยู่บนรถบรรทุกได้ละพวกเราปลอดภัยสุดแล้วล่ะ มันเหมือนว่าเป็นเกม Murder ภาคพิสดารพิสดารก็มา ยังไงสาวๆจำพี่อ้วนได้ไหมอ้วนไหนน่ะอ้วนเปรี้ยวไง เปรี้ยวไหนล่ะนั่นแหละเปรี้ยวนั้นน่ะเปรี้ยวไม่อาบน้ำอ่ะ ยังไง ยังไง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  อ่าฮะให้ดูให้ดีๆนะเว้ยให้อย่ามาฆ่าฉันเฮ้ยมันมีคนตายนี่นะพวกเราไม่ทันได้มองเลยเฮ้ยไอ้นี่แน่เลยไอ้หูฟังนี่แหละไอ้หูฟังอย่ามาทำฉันเลยเหรอไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหไปรอดฮัลโหลโอ้โหกำลังโม้อยู่เลยอะไรเนี่ย เหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวกำลังจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นไปแล้วอ้วนเราตายแล้ว มันไม่ใช่มันกำลังจะเกิดขึ้นโอเคครับผมเราไปชมเกมต่อไปกันเลยครับ มาแล้วพวกเราเกมนี้นี่คืออะไรยังไงจะเกิดอะไรขึ้นหรือยังไง เอาแหละอ้วนเป็นไรเนี่ย ไม่รู้หรอกอ้วนเป็นไรวะเนี่ยฮัลโหลแน่นอนเลยล่ะฉันเป็นตำรวจแน่เลยหรืออะไรยังไงมาละเก็บปืนดีๆ แอะมันฆ่าได้ทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะสาวน้อย ไอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้เรื่องอ้วนไม่รู้เรื่องอ้วนไม่มีปืนนะอ้วนไม่รู้เรื่องอ่ะฮะอ้วนไม่รู้เรื่องอาเจ๋งอ้วนไม่รู้เรื่อง อ้วนไม่รู้เรื่องฮัลโหล อาเจ๋ง อ้วนไม่รู้เรื่องฮัลโหลอ้วนไม่รู้เรื่องนะอ้วนไม่เกี่ยวเก็บปืนเฉยเลยอ้วนวันนี้อาเจ๋ง อาเจ๋ง ไอ้อ้วนเองอาเจ๋งอาเจ๋งวันนี้อาเจ๋งโอ้ยหงายเงือบอ้าวใครยิงฉันเนี่ยฮัลโหลใครยิงอ้วนเนี่ยฮัลโหลโอ้ยจบแล้วฮัลโหล อ้วนไม่รู้เรื่อง อ้วนไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นฮัลโหล โอเคไปชมเกมต่อไปกันเลยครับผม อ๋อฮาจริงมาแล้วพวกเราเตรียมพร้อม มาแล้วเกมนี้ชอบเลยล่ะ เอาตัวรอดจากกระจก มาละมาเลยแหละอ้วนซ่าอยู่แล้วเกมนี้แน่นอนเลยล่ะ เยอะๆอย่างนี้อ้วนชอบคนเยอะ พร้อมเลยแหละพร้อมเลยแหละปังอาจจะเก๋อาจจะเก๋อย่าเพิ่ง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 ใจนี้ก่อนตั้งหลักก่อน เนี่ยกลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้แหละเอาทั้งกลุ่มไปเลย เอาทั้งกลุ่มไปเลยเอาละเอาละเอาละวันนี้กลุ่มนี้แหละอาจจะเก๋เอาละเอาละสาวน้อย สาวน้อยสีชมพูไม่รอดแล้วล่ะอาจจะเก๋สาวน้อยฮัลโหลอาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊สาวน้อยสาวน้อยไม่รอดแล้วล่ะสาวน้อยสาวน้อยอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเก๋ไปละเอาละสาวน้อยเสื้อชมพูน่าสงสารจริงเลยไปแกล้งเขาไอ้อ้วนฮัลโหลไม่ได้แกล้งเกมนี้คือเกมเอาตัวรอดแกล้งเพื่อน เออ เออ เออตกไปให้หมด อ้าวเฮ้ยทำไมไม่หล่นวะฮัลโหล เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวไปกำตามสนองไอ้อ้วนแน่เลย หวัดดีจ้าอาเจ๊ เฮ้ยทำไมมันเดินผ่านอย่างนั้นได้อะฮะงงเลยเอาอะไรเอาแล้วแหละไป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 ไอ้ยอาเจ๊ไอ้ยไอ้ยมาเด้มาเด้มาเด้ไอ้เบคอนเหรอเบคอนเหรอเบคอน เบคอนฮัลโหลฮัลโหลอาจจะเกสาวน้อยบ๊ายบายสาวน้อยสาวน้อย ไปแล้วล่ะสวัสดีเพื่อนฮัลโหลเอ็งทำอะไร เอ็งทำอะไรฮัลโหลอาจจะเกโอเครอแล้วล่ะ อ่าฮะไอ้อ้วนตัวแกล้งเลยนี่นะแน่นอนเลยล่ะเอาละโอ้ยมาใครยังเหลือใครอ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยนั่นมันซ้อนตัวกันทำไมหรอทำอะไรกันฮะทำอะไรกัน ทำอะไรกันไอ้ขาวไอ้ขาว ไอ้ขาวโดนแล้วแหละไอ้ทำอะไรกันตรงนี้ ทำอะไรกันตรงนี้ทำอะไรกันตรงนี้ฮะ ยังไงยังไงยังไงเอ้ยสาวน้อยยืนเฉยๆก็ตายไปซะ ไอ้ตรงนั้นยืนคู่ตรงนั้นยืนคู่จัดการเลยจัดการเลยล่ะ จัดการเลยล่ะจัดการจัดการจัดการเลยล่ะจัดการเลยล่ะ จัดการเลยล่ะอ้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนตัวแกล้งเลยนี่นะแน่นอนส่วนใหญ่จะเป็นไอ้อ้วนเลยนะเนี่ยแน่นอนเลยล่ะแพ้มาล่ะ โอเคอาหารมันมากเลยพวกเราเกมป่ากระจอกจุกกุย <laughs> ไปชมเกมต่อไปกันต่อ <laughs> กำลังมันเลย <laughs> มาแล้วพวกเราโหงานนี้ล่ะอ้วนชอบเลยล่ะ <laughs> อ้วนไม่มีปืนนะจำได้เปล่า <laughs> อ้วนไม่มีปืนนะเว้ยเฮ้ยโอ้ย อ้าวทำไมทำอ้วนอย่างนี้นะใครทำฮัลโหลอ่าฮะผักเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซ่าเหรอไอ้ผักอ้วนเหรอฮะอ่าฮะอ่าฮะผักอ้วนได้ไงให้เก็บปืนก่อนอ้วนอ่าฮะอะไรอ่ะฮัลโหลโอ้โหอุตส่าห์มีปืนฮัลโหล จบเลยโอ้โห โอ้ย เลยโหจบละ เซ็งเลย มาแล้วพวกเราเกมนี้ล่ะอ๋อนี่มันอะไร sonsanuk พวกเราเฮ้ยฉันขอมีดหน่อยนะรอบนี้ ให้ฉันเถอะพระเจ้าจอร์จมาล่ะ murder แน่นอนเลยล่ะฮะอ้วนเป็น murder ใช่ไหมแน่นอนเลยล่ะเดอร์ไหนก็ไม่รู้ murder murder หวัดดีเพื่อนฮัลโหล ตรงนี้คนเยอะดีนะอ้าวเฮ้ยฮัลโหล อะไรอ่ะอย่าบอกนะอ้วนตายแล้วฮัลโหลอะไรเนี่ยฮัลโหล ยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โหเจ็บใจจริงค่ะฮัลโหล อุตส่าห์ฟอร์มเนียนนะหน่อยดูดิพวกเราโอ้โหตุ๊กตามีเข้าข้างอ้วนแล้วพวกเราวันนี้มันเป็นวันซวยของอ้วนจริงๆฮัลโหล อะไรเนี่ยฮัลโหล จบละก็จะเกยเลย มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมโอ้โหเกมถนัดมาแล้วพวกเรา โอเค เกมปากระจกนี่เป็นเกมอะไรที่อ้วนชอบชอบ <laughs> มันเข้าใจง่ายแล้วมันเร้าใจเลย การแกล้งกันเริ่มเกิดขึ้นณเมื่อปากกระจก <laughs> ณเมื่อปากกระจกอาเจอาเคโอเคโอ้โหเนี่ยแหละก่อกลุ่มกันเยอะตรงเนี้ยป่าไม่ดีมันก่อกลุ่มกันเยอะตรงเนี้ยป่าเข้าไปป่าเข้าไปแล้วป่าเข้าไปป่าเข้าไปโอเคโอเคโอเคไอ้โอ้ยโอ้ยเกือบไอ้สาวน้อยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยเอาแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกย ตกไปแล้วอ่ะเอาแหละงานนี้แหละโอ้ยังชอบอ่ะฮะยังชอบอาจจะเกยยังชอบ ยังชอบไอ้สาวน้อยโอ้ยเกือบ <laughs> สวัสดีเพื่อนว่าไงเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันจะทำอะไรฉันจะทำอะไรฉันเหรอทำอะไรฉันเหรอฮะสาวน้อยซ่าเหรอฮะสาวน้อยฮะซ่าเราอะฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะดักหน้าเลยเป็นไงล่ะอ่าฮะดักตรงนี้เลยล่ะไปแล้วล่ะสาวน้อยอ่าฮะอ่าฮะหวัดดีสาวน้อย อาจจะเกยสาวน้อยอ่าฮะหวัดดีสาวน้อยเอานั่นก่อนเลยอาเจง อาเจงอาเจงอาเจง ไอ้อ้วนนี่มันแกล้งเขาอย่างเดียวเลยนี่หว่าแน่นอนส่วนใหญ่อ้วนเป็นคนฆ่าเลยปะเนี่ย แน่นอนเลยสาวน้อย สาวน้อยฮะเดี๋ยวดักหน้าดักหน้ามาเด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 อาเจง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  อาเจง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 สาวน้อยดักแล้วล่ะสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยเอาแล้วล่ะเอาละสาวน้อย สาวน้อยอาเจอาเจงอาเจงอาเจงดักหน้า <laughs> อุ้ยเอาโกงนี่นะฮัลโหลมีแบบนี้ด้วยหวัดดี <laughs> น้องชายบ๊ายบายล่ะ สาวน้อยอาจจะเก๋สาวน้อยบ๊ายบายอ้าวไอ้อ้วนฆ่าตัวเองตอนจบ <laughs> จบเลยฮัลโหลไอ้อ้วนฆ่าตัวเองตอนจบฮัลโหล <laughs> โอ้โหอย่างฮาเลยพวกเราก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคนะยูฮู